ละนิพพานนะครับสละละคลายนะครับ เมื่อละนิพพานเนี่ยมันก็ไม่ต้องเริ่มนะครับไม่ต้องเริ่ม เพราะว่าจิตที่มันน้อมไปในนิพพาน นะครับจิตที่มันน้อมไปในนิพพานเสร็จแล้วมันเบื่อ เบื่อแล้วมันก็จะอยากไปในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก ฉะนั้นการที่เรา ละนิพพานเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องน้อมไป ในความคิด ในคำพูดการกระทำไม่น้อมไปในใจ ไม่น้อมไปในจิตไม่น้อมไปในอารมณ์ในความรู้สึก ในวิญญาณ ละนิพพานเราเรียกว่าละการน้อมไป ถ้าถามว่าถ้าไม่น้อมไป ไหนๆเนี่ย แล้วมันจะอยู่อย่างไร ก็ไม่ต้องน้อมไปมันก็สงบ นะครับสงบ เพราะว่าจิตที่น้อมไปไม่ว่าน้อมไปใน การนึกคิด การดูการฟัง การดมกลิ่นลิ้มสัมผัสเนี่ย ทุกครั้งที่น้อมไปนี่มันมีการเกิดขึ้น ไปเกิดในนิพพาน ไปเกิดในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเขาเรียกเกิดในภพในภูมิเกิดในชาติ ทุกที่ที่ไปเกิดเนี่ยคำว่าเกิดเนี่ยก็คือมัน ต้องดับ แล้วทีนี้เกิดบ่อยๆมันน่าเบื่อเพราะน้อมไปแล้วมัน ไปรู้ไปเห็น นะครับไปสัมผัสสัมพันธ์เนี่ย มันไม่มีอะไร มันเป็นแค่เรื่องราวให้รับรู้ ให้เห็นให้ทราบให้จดให้จำ นะครับให้นึกให้คิดให้พูดให้ทำ เขาเรียกว่าอาศัยธาตุขันธ์อายตนะ นะครับหรือว่าแม้กระทั่งอาศัย สมาธิฌานญาณวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน อาศัยกระทั่ง วิมุตติญาณทัศนะคือความรู้ความเห็น เพราะถ้าเรา น้อมไปเนี่ย เราไม่ละเนี่ย มันจะคารู้คาเห็น นะครับจะรู้เห็นอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อรู้เห็นอยู่อย่างนั้นน่ะ มันไม่หลุดพ้น นะครับมันไม่ปล่อยวาง เขาเรียกมันเพลิน เมื่อรู้เห็นนานๆเข้ามันเพลินแม้กระทั่งนิพพาน ท่านบอกว่าไม่ให้เพลินแม้แต่ในนิพพาน การที่เราไม่เพลินเราก็ต้อง ละ การรู้การเห็น ละนิพพาน นะครับ เพราะอย่างอื่นนี่เราไม่เพลินแล้วเราเบื่อแล้ว เราคลายเราดับเราหลุดพ้นแล้ว มันก็เลย ละหมดแล้ว เนี่ยละทุกอย่างแล้วยังมาติดนิพพานนี่ก็ มันก็ยังคารู้คาเห็นอยู่ มันคอยรู้คอยเห็นสอดรู้สอดเห็น หรือว่ายัง พอใจยัง เพลินในนิพพานอยู่ ซึ่งถ้ามีความเพลินในนิพพานก็ยังมีทุกข์อยู่ นะครับทุกข์เพราะนิพพานทุกข์เพราะว่าความเพลินทุกข์เพราะความอยาก ฉะนั้นการละนี่เองเขาเรียกว่าละเป้าหมาย เพราะเป้าหมายของนักปฏิบัติธรรม นะครับ แม้แต่นิพพานทางโลกเขาเรียกว่าโลกิยนิพพาน หรือว่าโลกุตตรนิพพานนิพพานทางธรรมเนี่ย มันเป็นเป้าหมายของทุกคน ทุกคนหวังที่จะมีความรู้ นะรู้ให้จบเขาเรียกเรียนให้จบทำงานทำงานให้จบ แล้วมีเงินมีเงินให้จบมีรถให้จบมีบ้านให้จบ นะครับมีครอบครัวให้จบมีผัวเมียภรรยาสามี มีเจ้านายลูกน้องมีเพื่อนมีคนรักมีสังคม มีให้จบ คือมีเพื่อที่จะนิพพาน เป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นเพื่อจะให้จบ ได้นั่นได้นี่เพื่อจะให้จบ นะครับหรือว่าวัตถุกามพัสดุกามกิเลสกาม ที่เป็นนามธรรมบ้างรูปธรรมบ้าง คือเราเป็นเพื่อจบแบบเป็น เด็ก เป็นหนุ่มสาวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนแก่เป็นเพื่อจะให้จบ นะครับเป็น ทุกอย่างแล้วมันจบ แต่จบนี่คำว่าจบคือมันนิพพานอะ แต่ถ้ายังไม่จบไม่นิพพานเราก็จะแสวงหา แสวงหาเพื่อจะมันจบได้มันเพื่อจบมีเพื่อมันจบเรากินนะกินเพื่อมันหายหิว นอนเพื่อมันหายง่วง นะครับ เราเรียนเพื่อจะได้มีความรู้คือเรียนเพื่อให้จบอะถ้าเราเรียนไม่จบเนี่ยมันจะเรียนซ้ำซ้อนซ้ำชั้น เราทำงานและไม่จบ ใช้ชีวิตในครอบครัวและไม่จบ หรือว่ามี ลูกมีผัวมีเมียมีสังคมมีชีวิตแล้วมันไม่จบ ว่าพอสุดท้ายทุกคนต้องจบ ชีวิตนะครับก็เหมือนเรามีชีวิตนะต้องจบชีวิตในที่สุด เรามีทุกอย่างก็ต้องจบหมดเป็นก็ต้องจบได้ก็ต้องจบต้องปลดเกษียณต้องถูกไล่ออกถูกลาออก นะครับหรือว่าต้องตาย ฉะนั้นการที่เราจะจบทุกอย่างได้เนี่ย ก็ต้องละ นะครับถ้าเราไปเริ่ม ไปแสวงหา ไปหาไปดูไปรู้ไปเห็นไปสัมผัสสัมพันธ์ไปคิดไปพูดไปทำ ไปบอกรักบอกคิดถึงบอกเป็นห่วง ไปบอก ไปดีใจเสียใจไปภูมิใจพอใจ กับคนกับสัตว์กับสังขารเนี่ย มันก็จบเขาเรียกว่านิพพานชั่วคราว นิพพานชั่วคราวหรือนิพพานถาวรก็เหมือนกัน กับเราจะบรรลุมรรคผลนิพพานเป็น พระอริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคลก็เป็นเพื่อจบ จบจากการเป็นพระโสดาบันพระสีกาพระอนาคาพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หรือแม้แต่สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องจบ นะครับเป็นแล้วไม่จบไม่มี เกิดขึ้นมาแล้วไม่จบไม่ดับไม่มี ทีนี้ก็ต้องจบการจบคือต้องการละนะ ละ ลดละเลิกนะครับมันยังจะจบ นะครับก็คือเลิกเป็น เลิกมีเลิกเอาเลิกได้ก็เรียกว่าละนิพพาน นะครับ ที่สุดของการละคือละนิพพานละความเพลิน ละนิพพานเพราะถ้าเรายังไม่ละ เราก็จะไปต่อเรื่อย นิพพานและนิพพานอีก มันกินแล้วกินอีกอะ กินทุกวันนอนทุกวันแต่งตัวทุกวัน เรียนทุกวันทำงานทุกวัน ใช้ชีวิตทุกวันผลสุดท้ายก็ต้องจบไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาพรหมมาร จะเสพวัตถุกามกิเลสกาม เสพฌานเสพญาณ เสพมรรคผลนิพพาน นะครับต้องจบหมดก็คือการละ คือถ้าเราไม่ละเนี่ยมันจะไปเรื่อยมันจะน้อมไปเรื่อย น้อมจิตน้อมใจน้อมวิญญาณ นะไปจดไปจำไปคิดไปนึกไปรู้ไปรู้สึก นะครับไปเกิดแก่เจ็บตายไปมีรูปมีนามหรือว่าไร้รูปไร้นาม ฉะนั้นวิธีดีที่สุดก็คือ จบนิพพาน นะครับ การจบนิพพาน มันจะได้ไม่ต้องน้อมไป แบบเหมือนเราจบการศึกษาไม่ต้องไปเรียนอีก เขาเรียกว่าจบนิพพาน จบ ธรรมไม่ต้องปฏิบัติธรรมเรียนธรรมสอนธรรมสวดธรรมไปแพร่ธรรมอีกจบโลกไม่ต้องสร้างโลกไม่ต้องรักษาโลก ไม่ต้องเพลินอยู่ในโลก นะครับ เมื่อจบแล้วมันละไม่ต้องไปต่อ นะครับไม่ต้องไป ไปไปมามาไม่ต้องเกิดเกิดดับดับเข้าเข้าออกออกไม่ต้องอะไรกับอะไรอีก เพราะว่าถ้าเรายังห่วงยังอาลัยยังตัดใจไม่ได้ ยังตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกตัดความคิดตัดความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการไม่ได้เนี่ย มันจะน้อมไปเรื่อย ครับน้อมไปน้อมมาก็เหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่า ไม่มีอะไรพอสุดท้ายทุกคนต้องกลับมาอยู่กับที่ คือต้องกลับมาอยู่กับ ความไม่น้อมไป นะครับ ดังนั้นก็เลย ละ ลดละแล้วก็เลิก นะครับเลิกน้อมไป น้อมมาน้อมไปเลิกมีการมาการไป เพราะเมื่อเราเลิกได้ มันก็ไม่ต้องไปตอกย้ำ ไม่ไปซ้ำเติม ไม่ไป ก่อกวน เกี่ยวข้องเนื่องด้วย ติดขัด ค้างคาใดๆเขาเรียกว่ามั่นคง นิ่งอย่างมั่นคงสงบอย่างมั่นคง ปล่อยวางอย่างมั่นคง นะครับฉะนั้นก็เลย ละ ลดเลิกได้ นะครับหรือว่าจบได้ เคลียร์ได้คลายได้ นะครับสิ้นสุดได้ นะครับเราจะอยากใครจะอยากอะไรจะอยากก็ ช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร นะครับเขาเรียกว่าละ ละกาม ละเนกขัมมะ ละนิพพาน ละหมด ถ้าเรายังเพลินในกามเพลินในเนกขัมมะเพลินในนิพพานก็ ยังชุ่นยังดิ้น ยังแสวงหายัง ครอบครองยังอาศัย ยังสูญเสียยังพลัดพราก เพราะสิ่งที่เราไป เพลิดเพลินพอใจอยากใคร่นั้น ก็อาศัยธาตุขันธ์ อาศัยกาย อาศัยจิต อาศัยรูป อาศัยนามนี่แหละ ฉะนั้นก็เลย สละ นะครับ สละหมด รู้เท่าทันหมด ไม่เอาไม่ยึด นะครับ ปล่อยวาง ไม่ติดข้อง ไม่ติดค้าง นะครับ สลัดสละ ก็โดยการที่เรา จบ ให้กับกาม จบให้กับเกียรติกับกิน จบให้กับเนกขัมมะ ความไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน จบให้กับโลก มนุษย์โลก เทวโลก มนุษย์ จบให้กับธาตุขันธ์อายตนะ จบให้นิพพาน นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่จบนิพพานนี่ นรกสวรรค์มันอยู่ในใจ นิพพานอยู่ในใจหมด ก็เลยต้องจบที่ใจ นะครับ จบที่ใจ จบที่จิต จบที่วิญญาณ นะครับ จบ มันก็เลยไม่ต้องมโนน้อมไป ในธาตุ ในธรรม ในขันธ์ ในอายตนะ นะครับ ไม่ต้องมีสัญญาเจตนาภาษามนสิการอีก เพราะไม่อย่างนั้นมันมีตลอด มันสร้างขึ้นมาตลอด ว่าต้องการ นิพพาน เป็นที่ตั้ง ฉะนั้นก็เลย ไม่ตั้งนิพพานขึ้นมา ถ้าไม่มีนิพพานถามว่าจะน้อมไปไหน ก็ไม่น้อมไปไหนนะครับ มันก็ ไม่เกิด จิตเกิดใจเกิดวิญญาณ ไม่มีจิตไม่มีใจไม่มีวิญญาณขึ้นมา ฉะนั้นก็เลย ไม่มีนิพพาน นะครับ เมื่อไม่มีนิพพาน ไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์ ไม่มีพรหมโลก ไม่มียมโลก เมื่อไม่มีก็ไม่ต้องน้อมไป เพราะคนเรา จะมีจิตมีใจมีวิญญาณ มันก็เลยมีนิพพาน ก็เลยมีของคู่ ฉะนั้นก็เลยไม่มีนะครับ ไม่มีนิพพาน ไม่มีจิต ไม่มีใจ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความรู้สึก นะครับ มันก็เลยไม่ต้องปรุงแต่ง เพราะที่เราปรุงแต่งอยู่ทุกวันเนี่ย ก็ปรุงแต่งเรื่องเดิมๆนี่แหละ นะครับ เรื่องเดิมๆ ซึ่งการที่จะไม่ปรุงแต่ง เลยนั้นดีกว่า เพราะยิ่งเราปรุงแต่งมากเท่าใดเนี่ย มันก็ มีขั้นบันไดมากเท่านั้น นะครับ มันไม่จบ และขั้นบันเนี้ยมันขั้นบันไดที่ ขึ้นลงเป็นวงกลม นะครับ มันก็เลยไม่จบ ขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่จบ ลงเท่าไหร่ก็ไม่จบ หาที่สิ้นสุดไม่เจอ เขาเรียกว่าวัฏจักร ความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตน เป็นเรา เป็นเขา เป็นของเราของเขา เป็นตัวตนเราเขาเนี่ย ก็เลยตัด นะครับ ตัด ความห่วง ความกังวล ความอาลัย โดยการไม่มโน ไม่น้อมไปในทุกทิศทุกทางทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง นะมันก็ เห็นเป็นความว่าง นะรู้ความว่าง เห็นความว่าง มันก็เลยไม่น้อมไป นะครับ หรือว่าไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีตนของเราที่จะน้อมไป ก็เลยนอกเหนือกาลเวลาไม่มีเวลา นะครับไม่มีคนไม่มีสัตว์ ไม่มีสถานที่ไม่มีเรื่องราว นะครับเป็นเพียงสักว่า นะครับสักว่าไม่น้อมไป เพราะถ้าสักว่าแล้วยังน้อมไปนี่ก็คือ ยัง ไป เพลินหลงรู้หลงเห็นหลงสัมผัสสัมพันธ์หลงธาตุหลงขันธ์หลงอายตนะอยู่ ธาตุนิพพานขันธ์นิพพานอายตนะนิพพานก็คือสักว่า นะครับสักว่าสักว่านิพพาน เพราะว่าธาตุขันธ์เนี่ยมันเป็นนิพพานอยู่แล้วนะครับถ้าเราไปปรุงแต่งมันมันก็จะเป็น นรกสวรรค์ขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นความพอใจไม่พอใจเป็นความเพลินความอยากความเบื่อ นะครับ มันเริ่มแล้วมันก็หยุดนิ่งแล้วก็จบแล้วก็เริ่มใหม่ แต่ถ้าสักว่ามันไม่ต้องเริ่มนะครับไม่ต้องจบ ไม่ต้องนิ่งไม่ต้องเฉยไม่ต้องอะไรกับอะไร สักว่านิพพาน ที่เราว่าสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ สักว่าธาตุสักว่าขันธ์สักว่าอายตนะ สักว่าธาตุตามธรรมชาติเขาเรียกว่าสักว่านิพพาน นะครับสักว่านิพพาน เพราะว่ามันไม่มีใครในนิพพาน ไม่มีอะไรในนิพพาน มันแค่การรู้แจ้งรู้จบรู้สิ้นรู้หมด นะครับแล้วก็ ธรรมก็เหมือนกันนะครับการบรรลุธรรมถึงธรรมแจ้งธรรมก็เป็นเพียงสักว่า กายเวทนาจิตธรรมเหมือนกันหมดสักว่า อะไรอะไรก็สักว่าหมดนะครับนิพพานสักว่า เพราะถ้ายังไม่นิพพานนี่มันไม่สักว่า นะครับมัน จะเป็น ตัวตั้งตัวตีตัวเริ่มต้นตัวติดตัวขัดตัวข้องตัวคาตัว ยึดติดโดยธรรมชาตินิพพานสักว่า นะครับ มันก็จะไม่เพลิน เพราะว่าธาตุนิพพานขันธ์นิพพานนั่นนิพพานแล้วมันจะเพลิน นะครับ เพลินเพราะว่ายังพอใจ ยัง รักหลังใคร่ยังอยากอยู่ นิพพานสักว่า นะครับมันก็จะเย็น นะครับมันก็จะเย็นมันก็จะดับ มันก็จะคลายตลอดมันก็จะเบื่อหน่ายตลอด สลดสังเวชนิพพิทาตลอดกับ โลกธรรม กับความเป็นไปของธาตุขันธ์ที่กำลัง เกิดดับเปลี่ยนแปลง มีความตายมีความ สูญเสียพลัดพรากมีความ ไม่แน่นอน ของธาตุธรรมชาติของโลกของสังสารวัฏ นิพพานสักว่า ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ร้อน กับสรรพสัตว์นะครับไม่อย่างนั้นมันไม่พอถ้านิพพานไม่สักว่ามันจะไม่พอ คือไม่พอกินไม่พอใช้ไม่พออยู่ นะครับ มีเงินทองก็ไม่พอ มีข้าวของก็ไม่พอมีเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่รักษาโรคมีคนมีสัตว์มีสิ่งของ มีอารมณ์มีธาตุมีขันธ์มีอายตนะมันจะไม่พอ เท่าไหร่ก็ไม่พอ มีเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ นะครับไม่พอ จะเรียนเท่าไหร่จะสอนจะสวดถึงสร้างเผยแพร่ปฏิบัติเท่าไหร่ก็ไม่พอ จะจดจำจะคิดนึกจะปรุงแต่งพูดทำ จะงานจะเงินจะคนจะสัตว์จะสิ่งของ จะมีลาภมียศสักชื่อเสียงบริวารจะเกิดตายเท่าไหร่ก็ไม่พอ มั่งคั่งร่ำรวยเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่า ไม่ได้นิพพานถ้านิพพานมันสักว่ามันจะพอ มันจะเต็มมันจะไม่พร่อง ไม่อย่างนั้นมันพร่องตลอด นะครับมันไม่พอเพราะมันพร่อง มันขาด นะครับมันไม่เต็ม นะครับและมันไม่บังคับฝืนไม่ได้ด้วย ฉะนั้นก็เลยนิพพานสักว่าเป็นการลดละเลิกเป็นการจบ นะครับเป็นการสิ้นสุด นะครับเป็นการคลาย กายเวทนาจิตธรรมเป็นการคลายความยึดมั่นถือมั่น เป็นการคลายความยึดจิต ที่จริงจัง หมกมุ่นเพลิดเพลิน นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยนิพพานสักว่า นะครับนิพพานสักว่า ถ้าไม่นิพพานมาสักว่าไม่จบไม่จริง แล้วก็ไม่ได้ด้วย นะครับ ฉะนั้นก็เลยนิพพานสักว่าไม่มีกายไม่มีเวทนาไม่มีจิตไม่มีธรรม นะครับไม่มี สังขาร ไม่มี สังขารที่ไม่เที่ยงสังขารที่เป็นทุกข์รูปธรรมทั้งเป็นอนัตตา นามรูปที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา นะครับนิพพานสักว่าไว้เราก็จะโอเค เราก็จะจบได้ เคลียร์ได้สิ้นสุดได้ นะครับ มันก็เลยจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกนิพพานให้แจ้งได้ นะครับไม่ต้องมั่วไม่ต้องไปไปมามาเกิดเกิดดับดับเข้าเข้าออกออกไม่ต้องมีธาตุขันธ์อายตนะ นะครับไม่ต้องมีอะไรให้เป็นอะไรไม่ต้องมีโลกไม่ต้องมีสมมติไม่ต้องมีบัญญัติไม่ต้องมีมายาไม่ต้องมีความจริงจังจริงใจ นะครับไม่ต้องมีอะไรเพราะถ้ามีเมื่อไหร่เป็นเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่นี้ มันไม่สักว่า มันจะ วิตกมันจะมีจริตขึ้นมาราคะโทสะโมหะ โมหะวิตกศรัทธาปัญญาขึ้นมา มันก็จะปฏิบัติไปตามนั้นอีกมันก็จะไม่จบอีกฉะนั้นนิพพานสักว่าไว้ดีที่สุดนะครับนิพพานสักว่า ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับนิพพานสักว่า